ดูกายภาพกันเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามา รับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อ ชินตะกั่วนะครับหรือชินเงินนะฮะ นี่นะฮะขึ้นไขอย่างนี้ นะฮะเลี่ยมโบราณเลี่ยมอะไรจะเป็นแบบนี้ นะฮะเลี่ยมเก่าๆเซียนพระยุคเก่า นะฮะเขาจะเลี่ยมแบบนี้เนี่ยนะครับเลี่ยมเปลือยเลยจะไม่มีพลาสติกหุ้ม นะฮะ อันนี้เป็นเนื้อชินนะ นะฮะหรือชิน มันดำนะ จะบอกชินเงินก็ไม่แปลกนะครับเพราะเหรียญมันดำ ออกไซด์เงินมันจะดำ ถ้าตะกั่วหรือประหลอดเนี่ย ออกไซด์พวกตะกั่วเนี่ย มันมีเหมือนกันนะแต่มันน้อยขึ้นน้อย เนี่ยจะขึ้นเป็นไขตะกั่ว นะฮะนี่เป็น ชินเงินนะ จะดำ แต่จะเหี่ยวครับเหี่ยวเป็นสเปคของงาน ชินเห็นไหมฮะ ตรงมุมนี้เนี่ยจะเห็น ความเหี่ยวย่นแล้วก็เป็นพวก ไข่ปลาตามุ้ง นะฮะ นี่นะฮะ นะฮะให้ดูความเหี่ยวดูออกไซด์ ก็ลงกล้องอยู่แล้ว นะครับสวัสดีพี่สมพงษ์ อินตาโสภีด้วยนะครับ เนี่ยออกไซด์เห็นสารกันเป็นมุ้งๆเลยนะ นะฮะลงกล้องจะเห็นชัด นะครับนี่คือถึงยุคก็จะเป็น ออกไซด์ที่ ต้องชัดเจนอย่างนี้นะ ผู้ศรัทธาหลวงปู่ศุขครับเหรียญนี้ที่ ตามหากันก็เนี่ยเหรียญถึง พิมพ์ทรงชัดเจนเห็นไหมลึกนะลึก นี่ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์มาก เห็นไหมฮะ เนี่ย นอนเนนเห็นไหม ตั้งฉากกับพื้นเหรียญดีจังเลย นะฮะหูห่วงธรรมชาติงานหล่อ นะฮะราคาแบ่งปันนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวดู 1000x ให้ดู 1000x แป๊บหนึ่ง นะครับไม่ผิดหวังนะครับ นะฮะเนื้อ เหี่ยวย่นออกไซด์ขึ้นแล้ว ขึ้นเยอะเลย นะฮะให้ชม 1000x ด้วย นะฮะอันนี้ลงกล้องใหญ่นะครับ นี่นะฮะ นะฮะอันนี้พื้นมันยังดำอยู่นะ นะฮะ สวยๆเลยครับ ไข่ประหลอดขึ้นเต็มหมด นะฮะเดี๋ยวน้องให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะออกไซด์ปูดนูนชัดเจนนะพี่นะ เห็นไหมฮะ นะฮะสนิมนี่ขึ้นยันเลี่ยมเลยนะ นะฮะเลี่ยมเก่า นะครับนี่ นะฮะ นี่ออกไซด์ เป็นแบบเหมือนจะเป็นเส้นมุ้งๆด้วย นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะเป็นตามุ้งแบบนี้นะเห็นไหมออกไซด์ขึ้น ละเอียดยิบเห็นไหมเป็นมุ้งเลย นี่นะนี่ออกไซด์ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไข่ดำไข่ขาวเยอะเลยค่อนข้างจะ โดนบางนิดหนึ่งนะ นี่ออกไซด์ เป็นเส้นตามุ้ง เห็นไหมฮะเรียงเป็นมุ้งนะฮะ นะฮะ นี่ให้ดูออกไซด์นะเป็นตามุ้ง แต่ไข่มันเยอะครับไข่ขึ้นเต็มหมดเห็นไหมฮะเป็นมุ้งละเอียด นะฮะชินเงินก็อย่างนี้นะครับ นะฮะเนี่ยตามุ้ง อันนี้ไข่ เป็นมุ้งเป็นมุ้งมุ้งเต็มไปหมดนะอันนี้ไข่ประหลอด นะฮะไข่ประหลอดขึ้นเต็มไปหมดเห็นไหม นะฮะ เนี่ยตามุ้งเต็มไปหมดเลย นะฮะ แต่ไขประหลอดมันบังครับพี่ เพราะพระเป็นร้อยปีแล้ว นะฮะเนี่ยตามุ้งนะครับนี่ นะฮะเนี่ยตามุ้งออกไซด์ เห็นไหมฮะเนี่ยมุ้งสาลาย เห็นไหมฮะเนี่ยมุ้งนะครับ มุ้งทั้งนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะแต่บางที ไม่ใช่ไม่มีนะไขประหลอดมันทับ นะครับ นะฮะ สวยๆพี่เดิมๆถือว่าสมบูรณ์นะเนี่ย สมบูรณ์เลย นะฮะเลี่ยมโบราณด้วย นะคนโบราณเขาจะเลี่ยมเปิดหน้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีกระจกหุ้ม นะฮะแต่นี่แหละนี่ก็ถือว่ายัง สมบูรณ์อยู่นั่นแหละไม่สึกไม่อะไรเลย